อาหารเป็นพิษ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ ไปดูการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในบราซิลค่ะ เมื่อนักวิจัยสามารถถอนพิษงูร้ายแรงแห่งอเมริกาใต้ ด้วยสิ่งใกล้ตัวอย่างผักผลไม้ได้ค่ะ ซึ่งพาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Scientists neutralize pit viper venom with compound from fruits and vegetables หมายความว่านักวิทยาศาสตร์ถอนพิษงูชนิดหนึ่งด้วยสารประกอบจากผักและผลไม้ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า poisonous จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า A substance found in fruits and vegetables can neutralize the venom of a poisonous pit viper common in much of South America, Brazilian researchers have discovered. หมายความว่านักวิจัยชาวบราซิลได้ค้นพบสารประกอบที่พบในผลไม้และผัก ซึ่งสามารถถอนพิษของงูที่พบทั่วไปในอเมริกาใต้ค่ะ คำว่า poisonous ในข่าวนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าที่มีพิษค่ะ ส่วนคำว่า poison เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่ายาพิษ หรือพิษค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Every exterminator said using poison was the fastest way to deal with mice, so Joe did his own research about non-chemical methods. หมายความว่าบริษัทกำจัดหนูและแมลงทุกแห่งบอกว่า การใช้ยาพิษเป็นหนทางที่รวดเร็วที่สุดในการจัดการกับหนู ดังนั้นโจจึงทำการศึกษาค้นคว้าวิธีกำจัดหนูแบบปราศจากสารเคมีเองค่ะ ส่วนคำว่า poison ที่เป็นคำกริยาแปลว่าวางยาพิษค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างน้อยหน่ากับคุณครูกันค่ะ ตัวอย่างเช่น What's the name of the Disney's character who poisoned Snow White? คุณครูถามว่า ตัวละครดิสนีย์ที่วางยาพิษ Snow White มีชื่อว่าอะไรจ๊ะ The Evil Queen น้อยหน่าตอบว่า ราชินีปีศาจค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า poison ที่เป็นคำกริยานี้ยังให้ความหมายเชิงอุปมาอุปไมยได้ว่า สร้างพิษร้ายหรือให้ผลร้ายค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The community has been poisoned with racism, making Doctor Chain and his family members vulnerable to harassment. หมายความว่าชุมชนนี้ได้รับพิษร้ายจากการเหยียดเชื้อชาติทำให้ดรเฉินและครอบครัวของเขามีความเสี่ยงที่จะถูกคุกคามค่ะ ส่วนคำว่า poisoning เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการวางยาพิษ หรือการได้รับพิษนะคะ อย่างเช่นคำว่า food poisoning ซึ่งแปลว่าอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างจอชกับเจนนี่กันค่ะ ตัวอย่างเช่น Sorry, I missed you guys at the party. I got food poisoning. จอชบอกว่า ขอโทษนะ ฉันพลาดเจอพวกเธอที่งานปาร์ตี้เลย ฉันเป็นอาหารเป็นพิษน่ะ I didn't go either. I was sick after we had lunch too. เจนนี่ตอบว่า ฉันก็ไม่ได้ไปเหมือนกันน่ะ ฉันก็ป่วยหลังจากที่เรากินมื้อเที่ยงด้วยกันนั่นแหละ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากเนลสัน มันเดลา นักต่อต้านการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ผู้ล่วงลับ ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Resentment is like drinking poison and then hoping it will kill your enemies. หมายความว่า ความขุ่นเคืองก็เหมือนกับการดื่มยาพิษเข้าไปเอง แล้วหวังว่ามันจะฆ่าศัตรูของคุณ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ